สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผมครับ หายามลอบป่าครับผม ใส่ไปหลายมือนะหามือนะครับมารุ่นน้ำกันครับผม เห็ดรอบดักป่าไปครับ <coughs> ช่วงนี้หนาหนาวป่าเขาลอบดีดีครับ โอ้โหกระปู ครับผม คือว่าเห็นโตป่าเนาะ โอ้โดนครับผม ช่อนหนึ่งตัวครับ โอ้โห นี่ครับผมโอ้โห ใสสวยครับใสสวย นี่ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยววางก่อนครับ นี่ครับ ช่อนหนึ่งแต้ม มันมันครับ พี่น้องขออนุญาตเอาเก็บก่อนครับ
เดี๋ยว
หลังสุดท้ายครับผม
อืมฮะวัดพี่น้อง
มันทุกแต้มครับ หกแต้ม นี่แต้มสุดท้าย โอ้เสร็จแล้ว ว่าบุ่งใส่ดีเถอะตัวนี้
มามาถ่ายมายามกัน
จะ อู้ ของแข็งของดีโอ้ สามแต้มนี่ไงครับผม เกินไปหัวนะ มันตกใจเลยดอกนี่ นี่กระสอบกระสอบว่ากระสอบ อู้
เอ้ยมันเป็นไง โอ้โห
หลังสุดท้ายหมานอีกทีครับผมสามแต้ม โอ้โห
ปลาบูตัวหนึ่ง
ปลากิโลย
ที่ไหนวะ
ตายกิโลยตาย
เป็นไหนพี่น้อง
โอ้ย
วัดเลย
หมานหมานนะ เก็บก่อนครับ
อ่าเบิ้งนะ เจ็ดโก